สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม ความรู้หน่อยนี่ เฮ้ย สุดจัดว่ะ เหล็ก ดู มันเหล็กใช่ไหมเดี๋ยวทดสอบดูหน่อยนะ อ้าวเหล็กจริงๆด้วยว่ะ ไอ้ยะ
มาผสมมาแบบไหนเนี่ยเนาะ
ไอ้ยะ โอ้ อันนี้คือเนี่ย เยอะมากเลยดู มันเป็นเหล็กที่เขาทิ้งแล้วใช่ไหมนี่ แล้วเขาก็เลยผสมมา เนี่ย หนาก็มีบางก็มี พี่ชายลองกัดดูดิมันใช่ไหม ดู โอ้ของแท้ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ ดูเขาพากันหา โอ้ยที่ดินพื้นนี้ มีค่าด้วยนี่ ไม่ต้องไปไหนเลยมานั่งเก็บเหล็กตรงนี้แหละ นี่ขุดเลยครับ โอ้นั่น มันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับมันไม่เหมือนกันครับ
นี่ เฮ้ยเป็นเหล็ก นี่เก็บใส่ตะกร้าเลย วันหนึ่งนี่ได้สัก วันละ100 โลอ่ะเนาะ โลละกี่บาท ฮะ
ประมาณ8 บาทเองครับ
ประมาณ 8 บาทครับครับ
โลละ 8 บาท 100 โลก็800 บาท
ครับ
โอ้ได้วันละ800 บาทตัวนี้ เอ๊ ดู มากันขุดนี่ นี่อันนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้
ใช่หมดเลยครับ
แต่ถ้ามันเป็น
โอ้ดู
ไอ้เล็กๆอย่างนี้มันก็เก็บ
ฮะ
ยากหน่อยครับแต่ถ้าใหญ่ๆแบบนั้น
บ่ ไม่เอาเหรอ
เก็บแป๊บเดียวเอาอยู่ครับ
อันเล็กๆไม่เอาเหรอ
เอาเหมือนกันครับ
เอาครับ
เอาหมดเลย
ครับ
มันต้องเขี่ยหาเรื่อยๆ
นี่
แต่ถ้าเป็นใหญ่ๆมาแบบนั้นก็
เก็บง่ายหน่อย
เก็บง่ายหน่อย
นี่อุ้ย หมดเยอะเลยเอาแล้วทำไมไม่เอาแม่เหล็กมาดูเราเลย
มันดินมันเยอะครับดินมันเยอะ
ลองดูยัง
ดินมันเยอะครับมัน
ระวังแล้วครับนั่นไง
ไม่ขึ้นบ่
ครับ
โอ้ มันต้องซื้อไอ้แม่เหล็กแรงดึงสูงอ่ะ
ครับ
นั่นแหละนี่เยอะแยะเลยนี่เห็นไหมนี่
แต่ถ้าตามลงเหล็กน่าจะได้เนาะ
ครับนี่โอ้โหเหล็ก ดู เฮ้ย จัดเลยว่ะ โอ้
ทางนั้นเขาก็ซองกันแหละที่เตียง
เพิ่งรู้ได้ดิเพิ่งรู้
ทางนั้นเขาซองกันแล้ว
ฮะ โอ้ดูนั่งพากันนั่ง นี่ เต็มเลยนี่
นี่ครับ
ไหน
ดูอ่ะเนี่ย
บางอันก็เป็นแร่
โอ้เป็นแร่
บางอันก็มีเม็ดคล้ายๆทองก็มี
ดู
บางอันก็เหลือง
อู้
จั่วเลยบางอันอ่ะ
มีทองบ้างไหมเนี่ย เจอทองไหม
นี่น่าจะใช่ทองนะเนี่ย
ไหน
เมื่อวานทำกี่คนนะเมื่อวาน
ตก
9 คนได้600 โล
โอ้เออนี่ นี่
ครับ
อันนี้
มัน
เฮ้ยเบิ้ง อุ้ย ทองหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะใช่น่าจะเป็นแร่ทองอ่ะผมว่า เหมือนที่เขาไปร่อนเอาอ่ะ
ครับ ดูว่าทำไมเหล็กมันเป็นมาแบบ กลมๆดีจังเลยนะ เนี่ย โอ้โห ดูดอยู่นะเนี่ยใครรู้บ้างครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ตัดออกจากตูด มาร์คทีนะครับเนี่ยตูดมาร์คที เอา นี่ มากันนั่งหาอันนี้กี่ตูดนี่ ตรงเนี้ย
นี่ไอ้มัน200ครับไอ้ตัวนี้มัน200ตัว
ตรงเนี้ยนะ เนี่ยกองนี้ของ200เหรอ
ตูด 200 ตูดเดียวตูดเดียวครับ
กี่ตูดนี่ตรงเนี้ย ตูดเดียวเหรอ
ครับ
อู้ เนี่ยของ200นะ
ครับ
ครับตูดเดียว
มันหลายช่องครับ
เหรอ
ครับ
โอ้
ตูดเดียวเลยครับตูด 200
เนี่ยของ 200ตูดเดียวเนี่ย200ตัวไหนมักที่เหรอ
แม็กกี้คือโคตร บลูอ่ะ
ฮะ
ต้องถามนะเขีย
วะ อันนี้ของ200ตรงนี้ ตูดทวง เขาเรียกว่าเวทก็คือตูดนี่แหละครับเนี่ย ไม่ใช่ปูนนะครับ
คิดว่าเป็นปูนเหมือนกันตอนแรก
เพิ่งรู้ดิ
คิดว่าเป็นปูนเหมือนกัน
โอ้โห ตัวนี้เป็นของมาร์คที120ครับเนี่ยมีแค่เนี้ยนี่ มาร์คที120นี่ นี่ดูร้อนไหมวะเนี่ย โอ้ เนี่ยดูว่ามันเป็นเหมือนของโบราณเลยเนี่ย ถ้าไปขุดแถวบ้านเราว่าของโบราณชัดๆเลย โอ้โหนี่ เหล็กหนาตึบอยู่ดิ เนี่ยมันของโบราณชัดๆเลยเนี่ยนี่ ดู นี่ นี่ นี่มันมาอย่างงี้เลยนี่ นี่ นี่ นี่ครับ คลายความสงสัยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา นี่เหล็กทั้งนั้นเลยนี่ นี่ เอาเห็นไหม นี่ดูดอยู่นะครับดูดอยู่นะครับนี่ ปั๊บนี่ นี่ นี่ เหล็กเดี๋ยวเอาหินให้ดูนี่อันนี้หิน อันนี้ไม่ดูดนะนี่ไม่ดูด แต่อันนี้มีมาด้วยนั่นเนี่ย เหมือนทองเลยอะ ดู แต่ว่า มันไม่ดูดนะครับนี่ไม่ดูด โอ้เพิ่งรู้ครับ เวททวงตูดของ SK 120 Mark T ตรงนี้ครับมีแค่นี้นะครับเนี่ยประมาณตรงนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตัวนี้ของ200ต่างกันอยู่ โอ้เอาไว้แยก พูดหน่อย เอาซอยเขาเก็บไหม ซอยเขาเก็บไหม เผื่อเจอทองเจออะไรเนาะ อันนี้นั่งเก็บกันนานยังนี่
ตั้งแต่มือเช้าคุณครับ
แต่เช้าอ่ะ
เขาจ้างเก็บวันละ400นี่เก็บเหล็กนี่ได้เยอะกว่า400อีก
เออ โอ้คือแล้วทีนี้เดี๋ยว ไปหาซื้อเก่าๆมาตัดแบบนี้เลยเว้ย นั่งเก็บแบบนี้แหละ
ไม่ได้ดินด้วยเนาะ
ได้ดินด้วย
ได้ดินด้วยได้เหล็กด้วย
มันดินหรือมันเล่อะไรเนี่ยมันเป็นเล่ด้วยนี่ เนาะ
น่าจะดินภูเขาไฟนั่นแหละ
ดินญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่นเด้อนี่มาไกลเลยนี่ ลองเอาไปปลูกหอมปลูกกระเทียมดูดิ มันจะขึ้นไหมเนี่ยนี่ ดู
ย่านเดี๋ยวมัน
เศษเหล็ก
ดินที่นิวเคลียร์ของอันซาละย่านเนี้ย
<laughs> ชิบหายเลย
สมัยสงครามโลกไหมครับที่ สหรัฐเอาอัน
เอานิวเคลียร์ไปทิ้ง
ไม่ถิ่มมันไง
เออ
แต่ก็มูมันมาจากเมืองไหน
โอ้เพิ่งรู้ความรู้ใหม่ๆเลยนี่ไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นแบบนี้เด้
ไม่เคยมีว่าเขา
เออนั่นแหละ
แต่เห็นในคลิปเห็นอะไรอยู่เห็นอะไรเขาใส่ปูน
ผมก็เบิ่งคือกันครับใน YouTube ก็เห็นเขาแยก
นั่นแหละแยกมีแต่ปูนเนาะ
เป็นปูนครับ
แต่ว่าพอมัน
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม
ดินนี่มันถ่วงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ